ครับ หลังจากไอ้บอมนี่ตายนะครับ หลังจากไอ้บอมนี่ตาย ประมาณเดือนพฤศจิกาหรือเปล่า นะครับพฤศจิกาหรือตุลาผมจำไม่ได้วันที่10อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ หลังจากนั้นน่ะ ผมกลับมาบ้านประมาณปลายปี 2559 หลังจากที่ผมกลับมาเนี่ยนะฮะ ผมได้ยินเสียงบุคคลนั้นคล้ายคนที่นั่งอยู่บนโซฟามากกับพวกพรรคพวกมันแล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคน นะครับ พูดว่าเฮ้ยไอ้บอมตายแล้วครับ ไอ้บอมมันตายแล้วกูจะมีอะไรเล่นสนุกสนุกเยอะครับ จะทำให้พวกมันเข้ามาอันนี้มันพูดตั้งแต่ ที่นั่งผมได้ยินคนนั่งอยู่บนโซฟานะพูดว่า ยังไม่จับมันตอนนี้นะใครก็ทำไมมึงไม่เอาตำรวจไปจับมันล่ะห้องมันเล่นยาเหมือนคนดูแลตึกนั้นเขาพูดอย่างนี้ครับ แล้วผมได้ยินอีกว่าเหมือนตอบมาว่ายังไม่จับมันตอนนี้มีอะไรสนุกสนุกเล่นอีกเยอะจะทำให้พวกมันเข้าใจผิดกันและก็ฆ่ากันอีกตายนั่นนะครั้งตั้งแต่ได้ยินใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้นเมื่อคดีการตายเนี่ย ตายแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการตายเนี่ยผมยืนหน้าห้อง ผู้ตายเปิดประตูมานิดนึงนะฮะ อาการแปลกๆนะครับแต่หลักฐานนั้นมันถูกส่งมาแล้ว หลักฐานนั้นถูกส่งมาผ่านดวงตาว่าผู้ตายนั้นตายอยู่ชั้น10นะครับส่วนภาพที่ว่ามีการจับโยนลงชั้น10และยัดยาเนี่ย แล้วก็ดึงทองไปเนี่ย บ่งบอกไม่แน่ใจว่าณขณะที่มีการคุยเนี่ย มีตำรวจสุพรรณบุรีโทรมานะครับ ว่าผมเป็นผู้ต้องสงสัย เกี่ยวกับการฟอกเงิน นะฮะว่าผมนั้นเปิดบัญชีธนาคารเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมาร่วมกันฟอกเงิน จะให้ผมนั้นรายงานตัว ผ่านวิดีโอคอลครับ ผ่านวิดีโอคอลผ่านไลน์ถ้าผมไม่ไปทำการรายงานตัวที่สภ.สุพรรณบุรีจะทำการออกหมายจับผม แล้วก็จะทำการ อายัดทรัพย์สินผมพอจะมีอะไรมีแต่ขยะนะ บอกว่าจะต้องรายงานตัวทุก1 ชั่วโมงนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะจะให้ผมรายงานตัวทุก1 ชั่วโมงถ้าหากไม่ได้มาสอบสวนด้วยตัวเองจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นหลายๆคน คุณจะต้องยืนยันตัวตนนะคุณจะต้องยืนยันตัวตน แล้วก็รายงานตัวสอบสวนผ่านไลน์ครับ ช่วยเรียกตัวหน่อยครับ ตัวที่เปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยของกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่าน ตัวภายในที่มีการเปิดใช้ตัวเครื่อง ช่วยวานเข้าไปตรวจสอบหรือ สื่อสารข้ามจังหวัดว่าใครอยู่ในเขตสุพรรณบุรีช่วยไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าตัวที่เปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยที่มีการตั้งเวลาท่านรู้จักผมภายในนะครับวานไปทางโน้นนะครับ